ดูวิธีการแต่งกิ่ง เอ้ยแต่งอะไร ไม่ใช่แต่งกิ่งแต่งลูก ดกไหมคะทุกคนคะ ต้นสูง อันนี้ต้นสูงนะเนี่ยลูก กิ่งเดียว ดูลูกอย่างดกเลย สวยไหมตะเวทหัวมันอะ ฮะ สวยไหม หัวมันนะ นี่ต้นสูง อันนี้ ต้นป่วย
น้องนะครับ สูงสุดนะครับ
อันนี้หลง อันนี้หลงลับแล อันนี้ก็สูง อันนี้ปีที่แล้วป้าขึ้น แต่งแต่ปีนี้ไม่เอาไม่ขึ้น ปีหน้าก็ขึ้นไม่ไหว เดี๋ยวปีต่อไปก็จะเกษียณแล้ว เกษียณแล้วเหนื่อย พี่น้องคะมาดู ต้นนี้น้องเล็ก ต้นนี้น้องเล็ก อันนี้ทุเรียนสาว ทุเรียนสาว อันนี้เพิ่งมีลูก2 ปี จะเสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ
ยางฟ้า
ฮะ เอ็งไปข้างไหนอะตอน ยังอยู่เหรอ ข้างหน้าบ้านอีกนะ นี่จะให้ดูความดก โอ้ยปล่อยมันตะเวทมันจะหลุด เอ้ย ปล่อยมันเดี๋ยวมันก็เหี่ยว ทุเรียน ต้นใหญ่นี่ทรงมันจะสวยเนี่ย ถ้าออกมาแล้วจะทรงสวยมากเลย ไม่เหมือนทุเรียนเล็ก ทุเรียนเล็กนี่จะเป็นไอ้เข้ ภูไม่เต็ม ทรงไม่สวย เนี่ยค่ะ ความลำบาก ไม่แปลกเลยนะคะ เพราะว่ามันทำยาก มันก็เลยแพงใช่ไหมยายเสียบ ทุเรียนมันทำยากเนาะ กว่าจะได้กิน ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ วิธีการแต่งลูกทุเรียน แต่ว่าป้าแก้วบ่ออกหลายค่ะพี่น้องคะมันต้นใหญ่ เดี๋ยวให้เขาสลัดเองเนาะค่ะเนาะ ให้เขาร่วงเอง อันไหนเขาไม่อยู่เขาก็จะร่วงเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ